ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูนะคะ การดัดมือให้มืออ่อนๆนะคะ ของสาวนาฏศิลป์นะคะ โรงเรียนบ้านใหม่ชัยเจริญนะคะ ถึงกับต้องลากมาเพื่อให้ดัดมือกันเลยทีเดียวนะคะ พอดัดเสร็จแล้วร้องไห้ค่ะ แต่ว่าก็ยังต้องอดทนนะคะ ร้องไปดัดไปนะคะ คนนี้ง่ายๆชิวๆค่ะ มือถึงอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเจ็บ อันนี้ชิวๆค่ะ ชิวๆ มืออ่อนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเจ็บอยู่ดีนะคะ อ่า มา สุดท้ายแล้วนะคะ คนนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูนะคะ การดัดมือให้มืออ่อนๆนะคะ ของสาวนาฏศิลป์นะคะ โรงเรียนบ้านใหม่ชัยเจริญนะคะ ถึงกับต้องลากมาเพื่อให้ดัดมือกันเลยทีเดียวนะคะ พอดัดเสร็จแล้วร้องไห้ค่ะ แต่ว่าก็ยังต้องอดทนนะคะ ร้องไปดัดไปนะคะ คนนี้ง่ายๆชิวๆค่ะ มือถึงอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเจ็บ กำมือเพื่อนแน่นเลยค่ะ อันนี้มือแข็งไม่ไหวเลย อ่า คนนี้ร้องไห้นะคะ ดัดเสร็จร้องไห้ ทำใจไม่ได้ เจ็บมือนะคะ อ่า อันนี้อดทนค่ะ สีหน้าก็คือเจ็บไม่ไหว ทรมานไม่ไหวนะคะ แต่ว่าก็ต้องอดทนเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้ชิลๆค่ะ ชิลๆ มืออ่อนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเจ็บอยู่ดีนะคะ สุดท้ายนะคะ คนที่ร้องห่มร้องไห้ เต้นหน้าห้านหนึ่ง รูดรูดซิปสองนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่หนูเต้นบ่ไหวค่ะแม่ หนูเจ็บไม่ไหวแล้ว <laughs>